ภาษาญี่ปุ่นที่เรามักจะเห็นกันตั้งแต่เด็กๆ มันคืออะไร และแปลว่าอะไรกันแน่ เรียกว่าหลายๆคนเห็นและรู้จักคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นคำนี้กันมาตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้ สำหรับคำว่า つづく ที่มักจะขึ้นตอนหลังการ์ตูนจบที่เห็นได้ทั่วๆไปตามการ์ตูนหรือละครจากญี่ปุ่น ซึ่งเชื่อว่ามีคนสงสัยและอยากจะรู้ว่า つづくนั้นมันคืออะไร つづくเป็นคำภาษาญี่ปุ่น แปลว่าดำเนินต่อหรือต่อไป มักใช้ในตอนจบของเรื่องราวหรือเหตุการณ์ใดๆ เพื่อบอกให้ผู้ชมหรือผู้ฟังรู้ว่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์นั้นยังไม่จบ ยังมีตอนต่อไป หรือยังมีอะไรให้ติดตามอีก ในบริบทของการ์ตูนญี่ปุ่น つづくมักใช้เพื่อบอกให้ผู้อ่านรู้ว่าเรื่องราวนั้นยังไม่จบสมบูรณ์ ยังมีตอนต่อไปที่จะดำเนินเรื่องต่อไป หรือยังมีเรื่องราวอื่นๆที่จะตามมา นอกจากนี้ つづくยังสามารถใช้ในบริบทอื่นๆในการ์ตูน เช่น เพื่อบอกให้ผู้อ่านรู้ว่าเรื่องราวนั้นยังไม่จบในเล่มนี้ ยังมีตอนต่อไปที่จะติดตามในเล่มหน้า หรือเพื่อบอกให้ผู้อ่านรู้ว่าเรื่องราวนั้นยังไม่จบในซีซั่นนี้ ยังมีตอนต่อไปที่จะติดตามในซีซั่นหน้า ดังนั้นเมื่อเห็น つづくหลังการ์ตูนจบ ก็อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องราวนั้นจบสมบูรณ์แล้ว อาจมีเรื่องราวอื่นๆที่จะตามมาก็ได้ หรือถ้าเปรียบเทียบคำนี้กับภาษาอังกฤษ จะคล้ายกับคำว่า to be continued หรือโปรดติดตามตอนต่อไปนั่นเอง และถ้าเป็นจบบริบูรณ์ล่ะ คำว่า โอวาริ นั่นก็คือจบ อวสาน จบบริบูรณ์ ซึ่งก็คือไม่มีตอนต่อไปให้ชมแล้วนั่นเอง